เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก็สวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณไปในตัวเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้านะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับหลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาสอบถามนะครับครูโด่งยังเชื่อนะครับว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนั้น หลายคนไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่มีอยู่ในมือ บางทีมีราคาหรือว่ามูลค่าสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยกัน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งต้องบอกได้เลยว่า ครูโด่งก็เพิ่งทราบข้อมูลมาเร็วๆนี้เอง สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ถ้าเกิดใครมีนะครับ สองพัน บาทครูโด่งสู้ สองพัน บาทนะครับครูโด่งสู้ เหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่า ครูโด่งสู้ก็ได้เนี่ยครับผมก็คือเหรียญในหลวงสองรัชกาลนะครับก็จะมีในหลวงรัชกาลที่ห้า แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญละ สองพัน บาทนะครับนี่นี่เข้ามาดูนะครับเห็นง่ายๆเลยไม่ยากเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับผม ด้านหน้านะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้าส่วนด้านหลังดูนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ด้านหลังก็จะเป็นองค์พญาครุฑ องค์พญาครุฑนะครับหรือว่าบางคนจะเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทครุฑสองสีก็ได้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญครบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นี่ครบร้อยปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ครับผมการออกแบบดีไซน์ดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้า แต่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นองค์พญาครุฑทีนี้มีการพูดคุยกันนะครับว่ามีการค้นพบค้นเจอ เหรียญสิบ บาทองค์พญาครุฑที่เป็นพระเศียรกับหรือว่าพระเศียรสลับนะครับต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์นะครับเนี่ยเนี่ย ด้านหน้าแล้วด้านหลังในการออกแบบดีไซน์เป็นครุฑตรงนะครับเป็นครุฑตรงไม่ได้สลับนะครับเป็นครุฑตรงเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเอ้ยผมมีครุฑตรงแล้วส่งมาขายนะครับพันหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยการออกแบบดีไซน์แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกติสมัยก่อนก็ถามว่าเล่นกันเท่าไหร่ถ้าสามร้อย สี่ร้อยบาทอะสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ต้องยอมรับนะครับปัจจุบันเล่นกันเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ไม่สองร้อยนี่แหละสองร้อยลงมาด้วยไม่ใช่สองร้อยบวกนะครับสองร้อยลงมาด้วยเนี่ยเนี่ย เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ทีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อย่างที่บอกนะครับมีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรกับ พระเศียรกลับนะครับ เหรียญ เนี่ยสองรัชกาล พระเศียรกลับที่เป็นองค์พญาครุฑเนี่ยครูโด่งสู้ สองพัน เนี่ย ครูโด่งสู้ สองพัน นะครับเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ขออนุญาตปัจจุบันยังไม่รับซื้อเนาะเพราะโหตอนนี้ราคาร่วงลงเยอะเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรกลับหรือเป็นพระเศียรสลับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรารับซื้อจริงแน่นอนเนี่ยแต่ว่าใครอยากไปเอาเหรียญสิบบาทคุดมาแล้วไปกึง แล้วก็เอามาสลับนะครับหลีกเลี่ยงนะ เรามองออกโอเคไหมครับ เนาะโอเคนะครับแค่นี้นะครับก็ลองลองดูถ้าเกิดใครมีเหรียญสิบบาทคุดสองสี เหรียญสองราชการสามารถทักทายได้ครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.